เมืองพี่น้อง ลูกสาวของช็อกโกแลตเด้อค่ะพี่น้องตัวนี้งัวเพื่อนบ้าน มันแล่นเขามาเล่นน้ำค่ะ เป็นลูกสาวช็อกโกแลต สีแม่สุดยอดเลยค่ะ แดงจนซ้ำจนสิออกดำ มันออกคอกค่ะพี่น้องมันเลยแล่นมาเล่นน้ำเอากลับบ้านเด้อ เป็นตัวแม่ค่ะพี่น้อง น่าจะได้ประมาณห้าหกเดือนนี่แหละค่ะ ไปกลับบ้านเด้อเข้าบ้านเจ้าของเด้อ ไปแล้วไปแล้ว อืมออกคอกทั้งสองตัวบัดที่ดิ <laughs> พอดีเพิ่นมีงัวหน่อยสองตัวจ้ะ พอดีออกมาถึงสองตัวเลย <laughs> บ่ต้อง เข้าบ้านเลยบ่ต้องมาเลยมันค่ำแล้ว